สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหนวดล้มโต๊ะทั้ง 3 ช่องทางด้วยนะครับ ทั้ง TikTok แอปสีแดงและแอปสีฟ้ากันด้วยแล้วกัน วันนี้นะครับผมก็มีแนวทางตัวเน้นใส่หนักมาฝากกันอยู่ 1 คู่นะครับ ก็มองไปที่ศึกยูโรรอบคัดเลือกกันได้เลยครับซานมาริโน่นะครับพบกับทางด้านของฟินแลนด์สำหรับคู่นี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าทางด้านของฟินแลนด์เนี่ยมีโอกาสชนะแน่นอนครับแต่อยู่ที่ว่าจะชนะสดใสหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้นะครับเปิดกำแพงมานะครับค่อนข้างเปิดมาแรงเหลือเกินนะครับแต่ทว่านะครับกระแสภายในเนี่ยกลับสวนทางกันมากเพราะว่ากระแสภายในวันนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าทางด้านของซานมาริโน่นะครับน่าสนใจมากและสถิติของพวกเขานะครับ3นัดที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะแพ้มาก็จริงนะครับแต่ว่าในเรื่องของการผ่านกำแพงนะครับแทบจะการันตี 100% เต็มเพราะฉะนั้นแล้วนะครับด้วยกระแสที่ค่อนข้างดีของซานมาริโน่นะครับบวกกับฟอร์ม3นัดที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะแพ้มาก็จริงแต่ว่าก็ยังรักษามาตรฐานในเรื่องของการป้องกันกำแพงได้เนี่ยนะครับผมมองว่ามีโอกาสครับที่วันนี้พวกเขาจะแพ้ให้กับทางด้านของฟินแลนด์ไม่ขาดอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ผมจะขอแนะนำให้มองไปที่ซานมาริโน่ครับและส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับที่ให้มากกว่าหน้าช่องก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยนะครับเมื่อวานนี้ในครอบครัวนะครับกับแนวทางที่ผมให้ไปนะครับอัลบั้ม3ก็สดชื่นกันไปเต็มๆเลยใครที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับส่วนใครที่อยากตามมาเจอกันในครอบครัวนะครับง่ายๆเลยทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์จิ้มเข้ามาได้เลยครับรับรองครับว่าในครอบครัวเนี่ยสดชื่นเต็มเครื่องอย่างแน่นอนก่อนจากกันวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับเชียร์บอลด้วยความสนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ